สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AnswerTarot นะครับ คุณอยากรู้ไพ่อยากตอบนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกัลยาณมิตรทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังช่องผมเสมอนะครับ ขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมจะมาอ่านแรนดอมที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ การอ่านแรนดอมของช่องผมเนี่ยจะเป็นการหยิบไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีออกมาหนึ่งสำรับนะครับ ตัดพลังงานไพ่ออกครึ่งหนึ่งเล่าสถานะเหตุการณ์ของคนคู่หนึ่งนะครับว่าจะเป็นอดีตปัจจุบันอนาคตระหว่างคุณกับเขาผมไม่ทราบได้ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับกับทุกคำพูดเลยนะโอเควันนี้ผมใช้ไพ่แกมมี่แบร์ทาโร่นะครับสำหรับนี้ในการอ่านดวงกันนะครับ <coughs> ขออนุญาตนะครับมามาดูไพ่หกใบแรกนะครับหกใบแรกนี้จะเป็น intro ของเรื่องหรือเป็นพลังงานระหว่างคุณกับเขามาดูกันนะครับห้าถ้วยนะครับใบแรกนะเกิดความผิดหวังอะไรขึ้นในความสัมพันธ์นี้เด็กถือไม้นะครับหนึ่งถ้วย Queen of Swords นะครับ Judgment การตัดสินใจบางอย่าง Strength คือความสัมพันธ์นี้นะครับเป็นความสัมพันธ์ที่จากความรู้สึกของผมนะมันเป็นความสัมพันธ์ที่มีมีการหยิบยื่นข้อเสนอบางอย่างมีการแบบมีการยื่นคำขาดบางอย่างจากชักฝั่งหนึ่งว่าถ้าไม่ทำแบบนี้ถ้าไม่ทำแบบนั้นจะจะเกิดเหตุบางอย่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ผมมองว่าความสัมพันธ์นี้มันมีเรื่องของข้อเสนอบางอย่างมีเรื่องของคำขาดคำชี้ขาดบางอย่างเกิดขึ้นนะครับน่าจะเป็นพลังงานของแรนดอมนี้เนาะอ่ะโอเคลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องหรือเดือนที่สำคัญกับความสัมพันธ์นี้นะครับจะมีธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกหรือเลขห้านะครับธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะธาตุลมกุมเมถุนตุลนะครับลัคนาราศีสิงห์นะครับแล้วก็วันพฤหัสบดีเนาะมีเลขแปดเลขหนึ่งเลขห้านะครับแล้วก็ใบนี้ยี่สิบนะครับสองศูนย์นะมาดูว่าเลขเหล่านี้มีอะไรเกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขาหรือไม่หรือลัคนาราศีนะครับอ่ะโอเคเรามาดูเนื้อเรื่องกันนะครับว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงกับแรนดอมนี้นะครับขออนุญาตครับฝั่งคุณคุณได้ไพ่ชาริออตโอ้โหคนที่ไม่ยอมตัดสินใจหรือคนไม่ยอมเลือกมันคือเขาเลยนะครับไพ่ขึ้นชัดมากเลยสองดาบนะครับคือตัวคุณเป็นคนยื่นคำขาดบางอย่างให้เขาต้องตัดสินใจบางอย่างเพราะคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้มันไม่จริงไม่จริงจังไม่ชัดเจนเสียทีและเขาเองเขาก็ไม่กล้าเลือกเพราะไม่รู้ว่าการตัดสินใจของตัวเองมันจะเป็นยังไงต่อไปในอนาคตก็เลยไม่เลือกนะครับ คุณรอคอยสามไม้ หกถ้วย แล้วแต่ว่าคุณก็สู้กับตัวเองเหมือนกันนะเพราะว่า คือเหมือนคุณก็เลื่อนเส้นตายตัวเองไปเรื่อยในการให้เขาตัดสินใจบางอย่างคุณก็เลื่อนไปเรื่อยเพราะคุณรู้สึกว่าคุณยังรักเขาอยู่คุณก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนไปเรื่อยๆแล้วคุณก็รู้สึกว่าอ่ะ ให้โอกาสได้กลับมาก็คุยได้อ่ะกลับมาก็เลื่อนอีกอ่ะรอได้อะไรแบบนี้คุณยังยังยังรอคอยเขาอยู่เพราะคุณรู้สึกว่าเขาน่าจะตัดสินใจเพราะคุณรู้สึกว่าคุณน่าจะมีอิทธิพลกับเขาเขายังรักคุณอยู่ถามว่าเขาเป็นยังไงเขามองว่าคุณยังรอเขาอยู่เหมือนกันแล้วเขาก็เป็นแบบนี้ได้เพราะคุณยังรออยู่เหมือนกันมันคือการยื้อพลังงานนะครับ คุณได้ไพ่ Nine of Cups เขาได้ไพ่สองถ้วย ชนะสองถ้วยเขาได้ไพ่ห้าดาบ แล้วพอคุณรู้สึกว่าเขาไม่ทำอะไรหรือไม่ตัดสินใจเสียทีอ่ะเรามองว่าคุณก็เริ่มเปิดรับใครใหม่ๆเข้ามา Nine of Cups เพราะคุณอยากได้ความรักที่คุณรู้สึกว่าคุณถูกรักเหมือนกัน คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้ไม่ได้รับการเลือกหรือไม่ตัดสินใจอะไรจากเขาทีคุณเลยเลือกเลือกที่จะมีใครใหม่เลือกที่จะแบบ มีคนเข้ามาในความสัมพันธ์แล้วก็เปิดใจกับใครใหม่ไปแล้วคุณก็ทำงานในความสัมพันธ์เพราะคุณรู้สึกว่าคุณอยากมีรักที่ดีอยากถูกรักบ้างอะไรแบบนี้และพอคุณรู้สึกว่าคุณเปิดใจไปแล้วปุ๊บเนี่ยตัวเขาเองกลับรู้สึกว่า ตัวคุณน่ะมีคนอื่นโดยที่ไม่รอเขาตัดสินใจคุณหักหลังเขาคุณโกหกเขาคุณไม่รอเขาแต่จริงๆแล้วเขาไม่เลือกเพราะเขาช้าแต่คุณเลือกเปิดรับใครใหม่เพราะเขาช้ามากเกินไปไม่งงนะครับเพราะว่าฝั่งของเขาพอคุณเริ่มเปิดใจใหม่เขารู้สึกว่าคุณหักหลังเขาคุณแบบ ไม่รอเขาแต่จริงๆแล้วเขาแหละที่ไม่เลือกนะครับ คุณได้ไพ่ทำเพราะนั้น เก้าถ้วย Justice คุณรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำมาไอการที่แบบมาพูดไม่ดีหรือมาแบบทำหาว่าคุณแบบหักหลังอะไรแบบนี้คุณรู้สึกว่าสิ่งนั้นน่ะมันไม่ถูกต้องเพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณก็แค่เลือกความสุขให้กับตัวคุณเองคุณก็แค่เปลี่ยนแปลงพลังงานไปตามหาความสุขให้กับตัวคุณเองแต่เขารู้สึกว่าเขาอะ ยังไม่ได้แบบ ยังไม่ได้ทำใจมาเพื่อจะเจอเรื่องนี้หรือคุณจะเป็นแบบนี้กับเขาอะไรแบบนี้รับการเปลี่ยนแปลงไม่ได้รับการถูกทิ้งหรือคนถูกทอดทิ้งไม่ได้เพราะตัวเขาเองอ่ะเขาเป็นคนมีเสน่ห์แล้วรู้สึกว่าตัวเองจะเป็นคนที่คุมเกมตลอดเวลาแต่พอคุณมาคุมเกมคุณมาเปลี่ยนแปลงคุณมาดึงพลังงานกลับแล้วรักตัวเองมากขึ้นไม่เคยเจอก็แล้วอ่าน control กับพลังงานนี้นะครับ คุณได้ไพ่สิบดาบสามดาบแปดเหรียญคุณรู้สึกว่าการทำงานในความสัมพันธ์ของเขาอะมันหมดเวลาแล้วมันไม่มีทางที่คุณจะสามารถกลับไปรักเขาได้เพราะคุณรู้สึกว่ามันเหนื่อยมันมันมันทุกข์มากพอมันแบบมันโฮมากพอแล้วกับความสัมพันธ์ของคนนี้นะครับเพราะว่า ตัวของเขาเองเนี่ย ตัวของเขาเองหนึ่งเหรียญเนี่ยเขารู้สึกว่าการกระทำของเขาว่ายิ่งเขาพยายามเขายิ่งไม่ได้รับการตอบรับอะไรจากคุณเลยดังนั้นผมมองว่าคนคนนี้ตัดสินใจช้ารู้ตัวช้าแล้วก็กลับมาในวันที่คุณไม่ได้ต้องการเพราะว่าค่ายของคุณคือคุณทุกข์กับเขาไปแล้วคุณปิดประตูปิดหัวใจคุณปิดกำแพงแล้วแต่เขาเพิ่งจะทำงานในความสัมพันธ์เห็นไหมครับแปดเหรียญนะ คุณได้ไพ่ King of Swords Knight of Wands และ Death นะครับ คือความสัมพันธ์นี้พอมันจบลง พอเขารู้สึกว่ามันจบจริง เขาก็รู้สึกว่าเขาก็ไม่อยากทำงานในความสัมพันธ์แล้ว คุณก็เหมือนเขาแบบ เหมือนเขาพูดใส่กำแพงหรือแบบทำอะไรกับใครที่ไม่รู้สึกอะไรแล้วอ่ะเขาก็รู้สึกว่าในเมื่อมันจบก็จบ คุณก็รู้สึกว่าคุณก็ตัดสินใจด้วยเหตุผลเหมือนกัน คุณก็เลือกมีสิ่งบางสิ่งที่เป็นความสำคัญเป็นความสุขในชีวิตเพราะเหตุผลนี้เหมือนกันที่เขาไม่ทำอะไร มันก็เลยตัดสินใจจบกันทั้งคู่นะครับ Queen of Pentacles เด็กถือดาบ คุณรู้สึกว่าพอคุณจบความสัมพันธ์กับคนคนนี้ หรือไม่รอเขาแล้วเนี่ย คุณรู้สึกว่าคุณได้ประโยชน์จากการทำทำทำงานแบบนี้ตัดสินใจแบบนี้เพราะคุณรู้สึกว่าคุณไม่เหนื่อย แล้วคุณก็แบบไม่ต้องมาควบคุม control หรือคาดหวังอะไรจากอะไรที่มันเป็นไปได้ในฝั่งเขา แต่ส่วนตัวเขาเองสิบไม้เด็กถือดาบกับ Queen of Pentacles ยิ่งคุณแบบหายจากชีวิตเขาอะเขายิ่งรู้สึกว่า เขา เขาเสียดายที่ไม่ไม่รักษา Queen of Pentacles อะคนที่ มีประโยชน์หรือคนที่เห็นประโยชน์บางอย่างในตัวเขาเอาไว้กับตัว เขารู้สึกว่าเขาทำอะไรทุกอย่างมันช้าเกินไปแต่มันช้าไปแล้วนะครับ คุณได้ไพ่หนึ่งไม้ Hangman The World แล้วเรื่องนี้ หรือการไม่ตัดสินใจของเขามันเป็นเรื่องที่เขาติดใจเสมอเลย ไม่ว่าเขาจะเริ่มต้นใหม่หรือมีชีวิตใหม่มากแค่ไหน มันถึงเวลาอีกครั้งหนึ่งที่คุณต้องยื่นคำขาดให้คุณจะต้องแบบจริงจังในความสัมพันธ์ต้องชัดเจนอีกครั้งหนึ่งและ และคุณก็ยื่นคำขาดให้กับคนใหม่ของคุณนะครับ แล้วคนใหม่ของคุณเขาก็จะพร้อมเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณด้วย The Star พร้อมจะเยียวยาความความกังวลของคุณตรงนี้ เพื่อเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ของคุณเหมือนกันนะครับ สุดท้ายความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนใหม่แล้วนะ Star เก้าไม้แล้วก็ไพ่เด็กถือถ้วยเนี่ย คุณอยากทำอะไรคุณอยากได้อะไรอะไรเป็นสิ่งที่คุณคิดคุณอยากได้คนคนนี้ทำให้คุณหมดเลยนะครับ นี่คือพลังงานของ Random หนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะครับสำหรับใครที่ชอบการอ่านไพ่ของผมนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับอย่าลืมกดปุ่มขอบคุณกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจกับผมและทีมงานด้วยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดี